กับ 5 สัญญาณอันตรายนะคะ เสี่ยงโรคหัวใจแล้วก็โรคหลอดเลือดสมองแบบสุดๆเลย ใครอยากรู้ว่ามันมีสัญญาณอะไรบ้างตามพี่การไปดูกันในคลิปนี้เลยค่ะ มาเริ่มกันเลยกับสัญญาณเตือนอันที่1นะก็คืออาการใจสั่นนั่นเอง ใครมีปัญหาใจสั่นบ่อยๆนะคะ อันนี้เนี่ยอาจจะเกิดร่วมกับอาการหน้ามืดรู้สึกวิววิวรู้สึกจะเป็นลมร่วมด้วยนะซึ่งจะเป็นสัญญาณเตือนว่าเรามีปัญหาในเรื่องของหัวใจเต้นผิดจังหวะหรือว่ากล้ามเนื้อหัวใจขาดเลือดนะคะ เพราะฉะนั้นก็คือใครมีอาการใจสั่นร่วมกับมีอาการเวียนศีรษะหน้ามืดวูบคล้ายๆจะเป็นลมรีบพาตัวเองไปโรงพยาบาลโดยด่วนเลยนะคะ เพื่อความปลอดภัยนะ และมาถึงอาการที่2นะคะก็คืออาการเจ็บแน่นหน้าอกนั่นเองนะคะ ซึ่งอาจจะเป็นลักษณะของเจ็บหน้าอกทางด้านซ้ายแบบเฉพาะที่นะคะ หรืออาจจะเจ็บทะลุหลังหรือร้าวมาที่บ่าหรือร้าวไปบริเวณกรามนะคะ อันนี้จะเป็นอาการเฉพาะของภาวะกล้ามเนื้อหัวใจขาดเลือดนะคะ และให้พวกเราสังเกตนิดนึง มันจะมีแนวโน้มว่าจะเกิดขึ้นเวลาที่เราเนี่ยออกแรงเยอะขึ้น อย่างเช่นในช่วงที่ทำงานหรือว่าในช่วงที่ออกกำลังกายนะคะ ใครมีอาการเหล่านี้นะเสี่ยงมากๆเลยอันตรายถึงชีวิตรีบพาตัวเองไปตรวจที่โรงพยาบาลเช่นเดียวกัน มาถึงสัญญาณเตือนอันที่3นะคะก็คือมีอาการเวียนศีรษะบ่อยๆนะคะ อาการเวียนศีรษะที่เกิดขึ้นบ่อยๆ โดยไม่ทราบสาเหตุนะคะ ส่วนหนึ่งเนี่ยมันอาจจะเกิดจากปัญหาที่แบบว่าเลือดไปเลี้ยงสมองไม่เพียงพอ ซึ่งอาจจะเป็นปัญหาในเรื่องของหลอดเลือดสมองตีบแตกตันได้ และถ้าหากว่าเราเนี่ยมีปัญหาในเรื่องของเวียนศีรษะนะคะ เป็นบ่อยๆ โดยไม่ทราบสาเหตุนะ แนะนำว่าเช็คสักนิดหนึ่งนะคะ เพื่อความปลอดภัย ถึงสัญญาณเตือนอันที่4นะคะ ก็คือมีอาการเหนื่อยง่ายผิดปกตินะคะ อันนี้เนี่ยอยากให้พวกเราเทียบกับกิจวัตรประจำวันที่เคยทำได้แล้วไม่เหนื่อย แต่ตอนนี้รู้สึกว่าเหนื่อยมากกว่าเดิมนะคะ อย่างเช่น การเดินลุกจากเตียงไปเข้าห้องน้ำปกติเดินได้ไม่เหนื่อย แต่ตอนนี้รู้สึกว่าเหนื่อยจังเลย หรือว่าการเดินขึ้นบันไดชั้น2อะไรอย่างนี้นะคะ ให้ลองสังเกตตัวเอง เทียบกับกิจวัตรประจำวันที่เคยทำนะคะ ถ้ารู้สึกว่าช่วงนี้เหนื่อยผิดปกติเพลียล้าผิดปกตินะคะ ลองไปเช็คการทำงานของหัวใจสักนิดหนึ่งนะคะ และมาถึงอาการเตือนอันสุดท้ายนะคะ ก็คือเหงื่อออกผิดปกตินะคะ มีเหงื่อออกทั่วตัวหรือว่ามีเหงื่อออกมากแล้วก็มีอาการคล้ายจะเป็นลมนะคะ อันนี้เนี่ยเป็นสัญญาณเตือนในเรื่องของการทำงานของหัวใจนะคะ อาจจะผิดปกติไปอาจจะเป็นกล้ามเนื้อหัวใจขาดเลือดอันนี้ก็อันตรายถึงชีวิตเช่นเดียวกัน ครบไปแล้วนะคะกับ 5 สัญญาณเตือนนะของโรคหัวใจแล้วก็โรคหลอดเลือดสมองนะ เดี๋ยวพี่การทวนให้อีกครั้งหนึ่งและหลังจากนั้นพวกเราเนี่ยลองไปเช็คตัวเองนะคะ ตั้งแต่หัวจรดเท้านะคะ ว่าเรามีอาการผิดปกติเหล่านี้หรือเปล่านะคะอันที่1เลยมีอาการใจสั่น 2 มีอาการเจ็บแน่นหน้าอก 3 มีอาการเวียนศีรษะร่วมกับอาการหน้ามืดคล้ายๆจะเป็นลม 4 เหนื่อยง่ายโดยไม่ทราบสาเหตุนะคะ โดยเทียบกับกิจวัตรประจำวันที่เคยทำปกติทำได้ไม่เหนื่อย แต่ตอนนี้รู้สึกว่าเหนื่อยมากขึ้น และอันที่5นะคะ เหงื่อออกมากมีอาการคล้ายจะวูบคล้ายจะเป็นลมนะคะ อันนี้เนี่ยอันตรายมากๆนะคะ เป็นอาการของภาวะกล้ามเนื้อหัวใจขาดเลือด หรือว่าการทำงานของหัวใจที่ผิดปกติไปนะคะ เน้นย้ำว่าใครมี1ใน5นี้นะคะ รีบพาตัวเองไปโรงพยาบาลโดยด่วนเลย เพื่อความปลอดภัยของระบบหัวใจและระบบสมองของพวกเรานะคะ ก็ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์นะพี่กานต์ก็ฝากพวกเรากดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมสั่นกระดิ่งเอาไว้ด้วย จะได้ไม่พลาดเนื้อหาสาระดีๆจากพี่กานต์นะคะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้ากับพี่กานต์รู้ไว้จะได้ไม่ป่วยค่ะ สวัสดีค่ะ